ตอนนี้ตาตุ๋ย จะทดลอง ฉีดสารย่อยสลายฟาง เทนเดอร์เนาะนี่ตาตุ๋ย เอามา4ขวดเนี่ย4ขวดเนี่ยตาตุ๋ยจะ ใช้เครื่องพ่น คือใช้เทนเดอร์เพียวๆเลย เพียวๆแต่1เครื่องเนี่ย ใส่250 ซีซีเนาะ แต่ที่จริงก็ ถ้าเราคำนวณดูว่า100 ซีซีก็1งานเนี่ยเราก็คำนวณดูว่าขนาดนี้1งานอะไรอย่างเงี้ยเอา ก็แล้วแต่เนาะมากน้อยมากน้อยหน่อยมากหน่อยน้อยหน่อยก็คงไม่เป็นไรเนาะ เอาเดี๋ยวตาตุ๋ยจะ ลอง สาธิตดูเนาะ จะฉีดพ่นเอานี่แหละ ลองดูเนาะ ตาตุ๋ย ทำนาแบบ คนจน เนาะ คำว่าคนจนคืออะไรเปรียบเทียบว่า เนี่ยฟาง ตาตุ๋ย ไม่ได้จุดเลย แม้แต่เส้นเดียว คะนาก็ไม่เอาขึ้น นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นน่ะนะ ย่ำมั่งไม่ย่ำมั่งอ่ะ แต่ตุ๋ยไม่ได้เปรียบเทียบเกินเลยเถิดไปนะ เปรียบเสมือนว่าฟางเนี่ยมันเป็นปุ๋ยไง อย่าไปคิดมาก ทำแบบ คนจนเนาะ เนี่ย อย่างนี้อย่างนี้ ก็ ไอ เทนเดอร์เนาะเนี่ย สลายฟางข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยตัวนี้เนี่ย ลูกหญ้าทุกชนิดนี่แหละ เนี่ยทำนาแบบคนจนเนาะ นี่ คือเราเอาปุ๋ย ในนาเราไว้ใช้เองเนาะ